ขบวนรถธรรมดาที่ ขบวนอะไรวะ สามเจ็ดสองนี่ครับ อัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสองเก้าครับ สีสดใหม่ครับ ขบวนรถธรรม ขบวนรถธรรมดาชานเมืองได้ที่ สามเจ็ดสองครับ ปราจีนบุรีกรุงเทพหัว
ท่านผู้โดยสารที่ผู้โดยสารเดินทางขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่งกรุงเทพปลายทาง ศูนย์ศูนย์ปฏิพัฒน์เที่ยวกำหนดเวลาเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ขบวนรถธรรมดา
ท่านผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่เจ็ดค่ะ
ชานเมืองที่ สามเจ็ดสองครับ ปราจีนบุรีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
สถานีขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งกรุงเทพ
กำลังเข้าสู่ในชานชาลาที่ห้าครับ
หัวหินปลายทางสุขสนปฏิพัฒน์
โอ้ มีรถราชการด้วยครับ
เที่ยวกำหนดเวลาเก้านาฬิกายี่สิบนาทีขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่เจ็ดค่ะขอบคุณค่ะ Attention
มีพ่วงด้วยครับ พ่วงราชการด้วยครับ
Passenger to
ขบวน
by the urgently train train number two one Bangkok to Hua Hin
รถธรรมดาชานเมือง ที่ สามเจ็ดสองครับ
and destination to Suan Son Pradipat at nine twenty. Please volunteer at platform seven.